15 อันดับ monster ที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับผมในคลิปนี้นะเราจะเอาแต่ monster ที่มีพลังโจมตีมากที่สุดตามค่าพลังโจมตีปกติเท่านั้นนะฮะ โดย monster ที่มีเอฟเฟกต์เพิ่มพลังเราจะไม่นับนะครับ เราจะนับเฉพาะพวกที่มีค่าพลังโจมตีปกติที่เยอะที่สุดนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บ Yu-Gi-Oh! High Attack Ranking ด้วยนะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับ มาเริ่มที่อันดับ 15 นะครับผมตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่า Rainbow Neos นะฮะ ก็เป็นการรวมร่างนะครับผมระหว่าง Elemental Hero Neos นะครับบวกกับอสูรอัญมณีนะครับผม Rainbow Dragon นะฮะ โดยค่าพลังของไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมถือว่าค่อนข้างสูงอย่างมากเลยนะครับ พลังของมันนะครับมีค่าอยู่ที่ 4,500 นะครับ เรียกได้ว่ามีพลังสูงกว่าเทพอย่างโอเบลิกอีกนะครับผม และไอ้ตัวนี้ไม่ได้ดีแค่พลังอย่างเดียวนะครับ เอฟเฟกต์มันยังค่อนข้างดีด้วยนะครับ โดยเอฟเฟกต์ของเจ้า Rainbow Neos นะครับก็คือการ์ดใบนี้นะครับผมต้องอัญเชิญด้วยวิธีฟิวชั่นเท่านั้นนะฮะ และ turn ละครั้งนะครับผมสามารถเลือกใช้เอฟเฟกต์ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ข้อแรกนะครับผมส่งการ์ด monster บนสนามของเรานะครับลงสุสาน1ใบนะครับ จากนั้นนำการ์ด monster ทั้งหมดบนสนามอีกฝ่ายนะครับกลับเข้า deck และข้อที่2นะครับผมส่งการ์ดเวทมนต์หรือการ์ดกับดักบนสนามของเราลงสุสาน1ใบนะครับ จากนั้นนำการ์ดเวทมนต์กับดักทั้งหมดบนสนามอีกฝ่ายนะครับผมกลับเข้า deck ได้ และเอฟเฟกต์สุดท้ายเอฟเฟกต์ที่3นะครับผมส่งใบบนสุดของ deck เรา1ใบนะครับลงสุสานนะฮะ จากนั้นสับเปลี่ยนการ์ดทั้งหมดระหว่างสุสานกับ deck ของอีกฝ่ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมสำหรับ Rainbow Neos นะฮะ และเจ้าตัวนี้ยังเป็นตัวโปรดของผมอีกด้วยนะฮะ ซึ่งในภาคของจูไดนะครับผมไอตัวนี้ก็ได้โชว์พลังที่โหดมากมาแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปหาดูได้นะครับผมสำหรับความโหดของ Rainbow Neos นะครับ และเรามาต่อกันที่อันดับ 14 นะครับผม โดยเจ้าตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่า Blue Eye Ultimate Dragon นะครับ ก็เป็นมังกรคู่ปรับของ 3 เทพมายานะครับผม ซึ่ง Blue Eye Ultimate Dragon นะครับเป็นการรวมร่างระหว่าง Blue Eye White Dragon 3 ตัวนะครับ บอกเลยนะครับผมว่ารวมร่างเสร็จแล้วเนี่ย3เทพมายาก็เคยลำบากเพราะไอ้เจ้า Ultimate Dragon มาแล้วนะครับ เพราะถ้านับพลังเดี่ยวๆนะครับผมโอเบลิกยังสู้มันไม่ได้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับอันดับ1ของ3เทพมายาเลยนะครับผม แต่เสียดายนะครับไอ้ตัวเนี้ย Blue Eye Ultimate Dragon นะครับผมมีดีแค่พลังโจมตีที่เยอะเท่านั้นนะฮะ ซึ่งตัวมันเองนะครับไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับ เป็น monster ปกตินั่นเอง ก็ถือได้ว่าเป็น monster ที่มีพลังโจมตีเยอะดีนะครับ แต่เสียดายไปหน่อยนะครับผมไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรนั่นเอง และมาถึงอันดับที่ 13 นะครับผม โดยตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่า Neo Blue Eye Ultimate Dragon นะฮะ ก็ยังคงเป็น Blue Eye Ultimate Dragon แหละนะครับผม แต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมเหมือนจะเป็น Blue Eye Ultimate Dragon Upgrade นะฮะ พลังโจมตีก็ยังคงเป็น 4,500 เท่าเดิมนะครับผม แต่ว่ามีเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างดีเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งเรามาดูที่เอฟเฟกต์ของเจ้าตัวนี้นะครับ เอฟเฟกต์ของ Neo Blue Eye Ultimate Dragon นะครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญฟิวชั่นสำเร็จนะครับผม และการ์ดใบนี้หงายหน้าบนสนามของคุณเพียงใบเดียวนะครับ เมื่อจบช่วงความเสียหายนะครับผม ถ้าการ์ดใบนี้โจมตีไปแล้วนะครับ สามารถเลือกการ์ด monster fusion ที่มีคำว่า Blue Eye นะครับจาก Extra Deck ของเรา1ใบส่งลงสุสานนะครับผม จากนั้นการ์ดนี้จะสามารถโจมตีได้อีกครั้งนะฮะ แต่ว่าเราสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ของ Neo Blue Eye Ultimate Dragon ได้สูงสุด turn ละ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับ และในระหว่าง turn ของผู้เล่นฝ่ายใดก็ตามนะครับผม ถ้า monster ที่มีคำว่า Blue Eye นะครับบนสนามของเรานะครับตกเป็นเป้าหมายของเอฟเฟกต์การ์ดนะครับ เราสามารถนำการ์ดใบนี้ออกจากสุสานนะครับผม จากนั้นยกเลิกเอฟเฟกต์ของการ์ดนั้นได้ ก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็โกงอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถใช้เจ้าตัวนี้นะครับโจมตีอีกครั้งได้ถ้าตามเงื่อนไขเอฟเฟกต์มันได้สำเร็จนะครับเป็นอะไรที่เกรียนมากเลยนะครับผมสำหรับ Neo Blue Eye Ultimate Dragon นะครับและเรามาต่ออันดับที่ 12 กันเลยนะครับซึ่งมอนสเตอร์ตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่า Machine Force นะครับโดย Machine Force นะครับผมมีค่าพลังอยู่ที่ 4,600 นะฮะถือว่าเป็นพลังที่ค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวนะครับสูงกว่า Blue Eye Ultimate Dragon อีกนะครับผมและเรามาดูเอฟเฟกต์ของ Machine Force กันบ้างนะครับเอฟเฟกต์ของมันนะครับผมก็คือการ์ดนี้นะครับไม่สามารถเรียกแบบปกติหรือว่าเซตได้นะครับจะต้องเรียกแบบพิเศษนะครับผมโดยเอฟเฟกต์ของ Commander Conviction เท่านั้นนะฮะและเวลาการ์ดนี้จะโจมตีเราต้องเสีย life point 1,000 ด้วยนะครับผมและจากนั้นนะครับผมเราสามารถส่งการ์ดใบนี้ที่เราควบคุมอยู่บนสนามนะครับไปยังสุสานได้นะฮะจากนั้นเราสามารถเลือก Machine Soldier Machine Sniper และ Machine Defender นะครับผมอย่างละ1ใบนะครับอัญเชิญพิเศษจากสุสานได้นะครับผมนี่ก็ถือเป็นเอฟเฟกต์ของ Machine Force นะฮะเรียกได้ว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างดีนะครับและตัวมันเองก็พลังค่อนข้างเยอะนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Machine Force ตัวนี้ และเรามาต่อที่อันดับที่ 11 นะครับผมโดยมอนสเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นมอนสเตอร์ Synchro นะฮะที่มีชื่อว่า Flower Guardian Night Flare นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าค่าพลังโจมตีปกติของมันนะครับมีอยู่ 5,000 กันเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นมอนสเตอร์ Synchro ที่มีพลังโจมตีสูงมากกันเลยทีเดียวนะครับผมและเรามาดูเอฟเฟกต์ของเจ้าตัวนี้นะครับเอฟเฟกต์มันนะครับผมคือ turn ละครั้งนะครับใช้ระหว่าง turn ของผู้เล่นฝ่ายใดก็ตามนะครับถ้าอีกฝ่ายทำการใช้การ์ดเวทมนต์หรือการ์ดกับดักนะครับผมเราสามารถยกเลิกผลนั้นเนี่ยและทำลายการ์ดใบนั้นได้ทันทีได้นะครับและถ้าหากมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Flower Guardian นะครับผมทำการต่อสู้กับมอนสเตอร์อีกฝ่ายนะครับเราสามารถทำการยกเลิกผลของการ์ดมอนสเตอร์อีกฝ่ายที่ต่อสู้กับการ์ดนี้ได้ในเฉพาะ Battle Phase ได้ด้วยนะครับผมและถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ Synchro สำเร็จและถูกทำลายจากการต่อสู้หรือออกสนามโดยผลของการ์ดอีกฝ่ายนะครับเราสามารถอัญเชิญพิเศษนะครับผมมอนสเตอร์ Synchro ยกเว้นตัวนี้นะครับจาก Extra Deck ของเราได้ 1 ตัวนะครับเรียกได้ว่าเป็นมอนสเตอร์ที่ค่อนข้างดีนะครับผมพลังโจมตีก็เยอะนะครับและเอฟเฟกต์ก็ค่อนข้างดีนะฮะก็ถือว่าเป็นมอนสเตอร์ Synchro ที่ค่อนข้างโหดตัวหนึ่งเลยนะครับแล้วมาถึงอันดับที่ 10 นะครับผมไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมก็เป็นมังกร 5 หัวนะครับที่มีชื่อว่า Five God Dragon นั่นเองนะครับโดยค่าพลังโจมตีปกติของเจ้าตัวนี้นะครับมีอยู่ที่ 5,000 กันเลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่าเป็นมังกรที่แข็งแกร่งกว่า Blue Eye Ultimate Dragon อีกนะครับผมและเจ้า Five God Dragon นะครับผมเกิดจากการรวมร่างของมังกร 5 ตัวนะครับซึ่งเอฟเฟกต์ของมันนะครับผมก็คือการ์ดใบนี้นะครับผมไม่สามารถถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับกับมอนสเตอร์ที่มีธาตุดินน้ำลมไฟแล้วก็ความมืดนะครับผมซึ่งมอนสเตอร์ธาตุเดียวที่จะทำลายมันได้นะครับก็คือธาตุแสงนั่นเองนะครับธาตุอื่นๆนอกจากธาตุแสงนะครับไม่สามารถทำลายเจ้าตัวนี้จากการต่อสู้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นมังกรที่ค่อนข้างดีนะครับผมการอัญเชิญก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมใช้การอัญเชิญฟิวชั่นนะครับโดยรวมร่างมังกร 5 ตัวนั่นเองไม่จำเป็นนะครับว่ามังกรจะเป็นธาตุอะไรนะครับผมใช้มังกรธาตุอะไรก็ได้นะครับถือว่าเป็นมังกรที่ค่อนข้างดีและอัญเชิญง่ายครับผมสำหรับ Five God Dragon ตัวนี้นะครับและมาถึงอันดับที่ 9 นะครับผมตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่า Five God Link Dragon นะฮะก็คือ Five God Dragon นั่นแหละนะครับผมแต่ว่าการอัญเชิญของเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นการอัญเชิญรูปแบบลิงก์นะฮะ หลายคนคงไม่รู้นะครับผมว่าอัญเชิญแบบลิงก์มันคืออัญเชิญยังไงนะครับ งั้นผมจะอธิบายการอัญเชิญแบบลิงก์ก่อนนะฮะ โดยการอัญเชิญแบบลิงก์นะครับผมจะส่ง monster บนสนามเรานะครับลงสุสานนะครับ ซึ่งจะส่งกี่ตัวหรือว่าจะส่งประเภทไหนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของ monster link ที่เราจะอัญเชิญนะครับ โดยเจ้า Fight God Link Dragon ตัวนี้นะครับผมต้องส่ง monster ทั้ง 5 ตัวบนสนามเราลงสุสานนะฮะ และแต่ละตัวนะครับผมต้องมีธาตุมืดนะครับ ธาตุดินนะครับ ธาตุน้ำนะครับ และธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมนะครับผม ซึ่ง 5 ตัวนี้นะครับต้องมีอย่างละ1ธาตุเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดไม่ครบธาตุตามที่กำหนดหรือว่าธาตุซ้ำเนี่ยก็ไม่สามารถอัญเชิญได้นะครับ และเรามาดูเอฟเฟกของ Fight God Link Dragon นะครับ เอฟเฟกของมันนะครับผมสามารถทำลายการ์ดทั้งหมดที่อีกฝ่ายควบคุมได้นะครับ และนอกจากนี้นะครับผมการ์ดใบนี้นะครับจะไม่ถูกทำลายจาก monster ที่มีธาตุมืด ดินน้ำไฟหรือลมนะครับผม และการ์ดนี้นะครับผมจะไม่ได้รับผลกระทบจากเอฟเฟกของการ์ดใบอื่นด้วยนะครับ และใน turn ละครั้งในช่วง end phase ของฝ่ายตรงข้ามนะครับเราต้องรีมูฟการ์ด5ใบออกจากสุสานด้วยนะครับผม ถ้าไม่ทำนะครับผมเราจะต้องส่งการ์ดนี้ไปยังสุสานนะครับ นี่ก็เป็นเอฟเฟกของ Fight God Link Dragon นะก็ถือว่าเป็น Fight God Dragon อัปเกรดนั่นเองนะครับพลังโจมตีก็เท่าเดิมนะครับผมที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือเอฟเฟกที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ยังเป็นการอัญเชิญรูปแบบใหม่นะครับก็คือรูปแบบลิงก์นั่นเองนะครับ และมาถึงอันดับที่ 8 นะครับผมตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่า Rocket Arrow Express นะครับ ซึ่งค่าพลังโจมตีปกติของเจ้าตัวนี้นะครับผมมีอยู่ตั้ง 5,000 เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็น monster ที่มีพลังโจมตีค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวนะครับ และเรามาดูที่เอฟเฟกของมันก่อนนะฮะ เอฟเฟกของเจ้า Rocket Arrow Express นะครับผมก็คือการ์ดใบนี้นะครับผมไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติหรือแบบเซตคว่ำได้นะครับ ต้องอัญเชิญแบบพิเศษจากบนมือเท่านั้นนะครับผม เมื่อเราไม่มีการ์ดที่ควบคุมอยู่นะฮะ และไม่สามารถเรียกแบบพิเศษด้วยวิธีอื่นได้นะครับ และเราไม่สามารถเข้า Battle Phase ใน turn ที่เราเรียกตัวนี้ออกมานะครับ นอกจากนี้เรายังไม่สามารถเปิดใช้งานการ์ดเอฟเฟกหรือการ์ดอื่นๆได้ด้วยนะครับผม และในช่วง Standby Phase นะครับเราต้องทำลายการ์ดใบนี้นะครับ ยกเว้นแต่เราจะส่งการ์ด1ใบจากบนมือลงสุสานนะครับผมเพื่อให้การ์ดใบนี้คงอยู่นั่นเอง ก็เอฟเฟกมันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นข้อเสียซะมากกว่านะครับ โดยตัวนี้นะครับผมข้อดีของมันก็คือพลังโจมตีที่ค่อนข้างสูงนั่นแหละนะครับ เอฟเฟกมันจะน่ารำคาญแล้วก็ออกแนวยุ่งยากนิดนึงนะครับ เรียกได้ว่าข้อดีของไอตัวนี้นะครับผมก็คือพลังโจมตีที่สูงถึง 5,000 นั่นแหละนะครับ และมาถึงอันดับที่ 7 นะครับผม โดยตัวนี้นะครับเป็น Monster Exceed นะครับที่มีชื่อว่า Super Dimensional Robot Galaxy Destroyer นะครับผม โดยค่าพลังโจมตีปกติของเจ้าตัวนี้นะครับมีสูงถึงตั้ง 5,000 กันเลยทีเดียวนะครับผม และเรามาดูเอฟเฟกของมันดีกว่านะครับ เอฟเฟกของมันนะครับ turn ละครั้งนะครับสามารถย้ายวัตถุดิบ 1 ชิ้นออกจากการ์ดใบนี้นะครับ เราสามารถทำลายการ์ดเวทมนต์หรือกับดักทั้งหมดที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมได้นะครับผม และในขณะที่เราใช้เอฟเฟกนี้อยู่นะครับคู่ต่อสู้ไม่สามารถเปิดใช้งานการ์ดเวทมนต์แล้วก็การ์ดกับดักได้ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าเป็น monster ที่พลังโจมตีเยอะนะครับ แล้วก็เอฟเฟกค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับ monster Exceed ตัวนี้นะฮะ และเรามาต่อกันที่อันดับที่ 6 นะครับ โดยเจ้าตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่า Dystopia นะครับ The Discordant นะฮะ ซึ่งค่าพลังโจมตีปกติของเจ้านี่นะครับผมก็สูงถึง 5,000 กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเอฟเฟกของเจ้านี่นะครับผมก็คือการ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถเรียกแบบปกติหรือว่าเซตคว่ำได้นะครับ ต้องอัญเชิญพิเศษนะครับผมจากบนมือหรือในสุสานนะครับ โดยส่ง monster ระดับ 1 ดาวนะครับที่ควบคุมลงสุสาน 4 ใบนะครับ และไม่สามารถเรียกแบบพิเศษด้วยวิธีอื่นได้นะครับผม และ monster ตัวอื่นที่เราควบคุมเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีได้นะครับผม แล้วก็ในระหว่าง Battle Step นะครับของผู้เล่น 1 ครั้งต่อการต่อสู้ที่เกี่ยวข้องกับการ์ดใบนี้นะครับ เราสามารถ remove monster level 1นะครับผม 1 ตัวจากสุสานของเรานะครับ จนกว่าจะจบ damage step นะครับ การ์ดใบนี้จะไม่รับผลของการ์ดเอฟเฟกของการ์ดใบอื่นเลยนะฮะ แล้วก็ไม่สามารถถูกทำลายจากการต่อสู้ได้นะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็น monster ที่มีพลังโจมตีเยอะนะครับ แล้วก็เอฟเฟกค่อนข้างดี แต่ว่าการอัญเชิญก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องส่ง monster ที่หงายหน้าอยู่บนสนาม1ดาว4ตัวลงสุสานนะครับผมก็จะสะสม monster 1ดาว4ตัวค่อนข้างยากนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเรียกมาได้ก็ถือว่าคุ้มนะครับเพราะพลังโจมตีก็เยอะและเอฟเฟกต์ก็ค่อนข้างดีนะครับผมและมาถึงอันดับที่5นะครับผมตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่า Sin Tooth Dragon นะฮะโดยค่าพลังโจมตีปกติของเจ้าตัวนี้นะครับผมก็มีสูงถึง 5,000 กันเลยทีเดียวนะครับและเรามาดูเอฟเฟกต์ของเจ้า Sin Tooth Dragon นะฮะเอฟเฟกต์ของเจ้านี่นะครับผมก็คือการ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติหรือว่าเซตคว่ำได้นะครับต้องอัญเชิญแบบพิเศษนะครับผมจากเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เองเท่านั้นนะครับเมื่อมี monster ที่มีชื่อว่า Malefic นะครับผมยกเว้นตัวนี้นะครับบนสนามของเราเนี่ยถูกทำลายจากทุกกรณีของอีกฝ่ายนะครับเราสามารถจ่าย life point ครึ่งหนึ่งนะครับผมจากการอัญเชิญแบบพิเศษนะครับการ์ดใบนี้จากบนมือหรือในสุสานของเราได้นะครับเมื่อการ์ดใบนี้ทำลาย monster อีกฝ่ายจากการต่อสู้สำเร็จนะครับผมทำลาย monster ที่หงายหน้าบนสนามของอีกฝ่ายทั้งหมดทันทีนะครับและเราสามารถมี monster ที่มีชื่อว่า Malefic หงายหน้าอยู่บนสนามได้เพียงใบเดียวเท่านั้นนะครับถ้าบนสนามเราไม่มีการ์ดเวทสนามหงายอยู่นะครับผมนี่ก็เป็นเอฟเฟกต์ของ Sin Tooth Dragon นะครับและเรามาต่อกันที่อันดับที่4นะครับผม monster ตัวนี้นะครับเป็น monster fusion นะครับผมที่มีชื่อว่า Dragon Master Knight นะฮะก็เป็นการรวมร่างระหว่างเขาออสโซเยอร์นะครับผมแล้วก็ Blue Eye Ultimate Dragon นะครับซึ่งค่าพลังโจมตีปกติของ Dragon Master Knight นะครับผมมีอยู่ตั้ง 5,000 กันเลยทีเดียวนะครับและเรามาดูเอฟเฟกต์ของเจ้าตัวนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันนะครับผมการ์ดใบนี้ต้องอัญเชิญแบบฟิวชั่นเท่านั้นนะฮะและการ์ดใบนี้จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 500 คูณจำนวน monster เผ่ามังกรใบอื่นบนสนามของเราด้วยนะครับผมถามว่าเอฟเฟกต์มันดีไหมมันก็ค่อนข้างดีนะครับผมถ้าเราใช้ combo ร่วมกับมังกรตัวอื่นบนสนามของเรานะครับและมาถึงอันดับ3นะครับผมตัวนี้นะครับเป็น monster Xyz นะครับผมที่มีชื่อว่า New Order 13นะครับ Etheric Armor นะครับผมโดยค่าพลังโจมตีปกติของมันนะครับมีสูงถึง 5,000 กันเลยทีเดียวนะครับเอฟเฟกต์ของเจ้าตัวนี้นะครับผมจะต้องถูกเรียกแบบพิเศษโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดเวทมนต์ Rank Up Magic เท่านั้นนะครับและไม่สามารถเรียกแบบพิเศษด้วยวิธีอื่นได้นะครับผมการ์ดใบนี้นะครับผมจะไม่สามารถถูกทำลายโดยการต่อสู้หรือเอฟเฟกต์ของการ์ดได้นะครับและการ์ดใบนี้จะได้รับพลังโจมตีเพิ่ม 100นะครับสำหรับวัสดุ Xyz แต่ละอันที่แนบมาด้วยนะครับผมเมื่อการ์ดใบนี้ถูกเรียกแบบพิเศษสำเร็จนะครับเราสามารถแนบการ์ดจำนวนหนึ่งนะครับจากด้านบนสุดของ deck ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเข้ากับการ์ดใบนี้นะครับเป็นวัสดุ Xyz นะครับเท่ากับความแตกต่างของอันดับระหว่างการ์ดใบนี้กับ monster Xyz ที่หงายหน้า1ใบที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมได้นะครับผมเมื่อ monster Xyz 1ตัวนะครับผมถูกเรียกแบบพิเศษไปยังสนามของฝ่ายตรงข้ามนะครับเราสามารถแนบการ์ดจำนวนหนึ่งนะครับจากด้านบนสุดของ deck ของฝ่ายตรงข้ามนะครับเข้ากับการ์ดใบนี้เป็นวัสดุ Xyz เท่ากับความแตกต่างของอันดับระหว่างการ์ดใบนี้และก็ monster ใบนั้นได้นะครับผมนี่ก็เป็นเอฟเฟกต์ของเจ้าตัวนี้นะครับถ้าผมอธิบายงงๆก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะบางทีผมก็งงเหมือนกันนะไอ้พวก monster Xyz มันเป็นเอฟเฟกต์ที่ไม่เหมือนใครนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับผมมีพลังโจมตีถึง 5,000 กันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็น monster ที่มีพลังโจมตีค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวนะครับและมาถึงอันดับที่2นะครับผมตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่า Don Thousand นะครับ Monster B นั่นเองนะครับซึ่งพลังโจมตีของไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมมีตั้ง 10,000 กันเลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่าเป็น monster ที่มีพลังโจมตีค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับค่าพลังโจมตีต้นนะครับและเรามาดูเอฟเฟกต์ของเจ้าตัวนี้กันบ้างนะครับผมเอฟเฟกต์ของเจ้าตัวนี้นะครับไม่สามารถเรียกแบบปกติหรือแบบเซตคว่ำได้นะครับต้องอัญเชิญพิเศษนะครับผมโดยผลของ Don Thousand Spell C เท่านั้นนะฮะและไม่สามารถเรียกแบบวิธีอื่นได้ด้วยนะครับผมในตอนท้ายของ Battle Phase นะครับทำลาย monster ให้ได้มากที่สุดที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมนะฮะจากนั้นเราสามารถเรียกแบบพิเศษ monster ทั้งหมดเนี่ยที่ถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์นี้นะครับไปยังสนามของเราได้นะฮะในตำแหน่งป้องกันหงายหน้านะครับผมและถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายคุณสามารถทำลาย monster ตัวอื่นที่เราควบคุมได้แทน1ใบนะครับ ถือว่าเป็น monster ที่มีพลังโจมตีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมพลังตั้ง 10,000 เลยทีเดียวนะฮะและมาถึงตัวสุดท้ายอันดับที่1นะครับมีชื่อว่า Don Thousand Monster C นั่นเองนะครับผมโดยเจ้าตัวนี้นะครับมีพลังถึง 100,000 กันเลยทีเดียวนะฮะเป็นค่าพลังโจมตีต้นที่เยอะที่สุดของการ Duel Monster แล้วก็ว่าได้นะครับและเรามาดูเอฟเฟกของเจ้าตัวนี้กันบ้างนะครับผมเอฟเฟกของเจ้าตัวนี้นะครับไม่สามารถเรียกแบบปกติหรือเซตคว่ำได้นะครับต้องอัญเชิญแบบพิเศษจากมือนะครับเมื่อ Don Thousand Monster B ที่คุณควบคุมถูกทำลายนะครับผมและไม่สามารถเรียกแบบวิธีอื่นได้ด้วยนะฮะการ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์การ์ดและไม่สามารถโจมตีได้นะครับและคู่ต่อสู้นะครับผมไม่สามารถกำหนดเป้าหมาย monster ตัวอื่นเพื่อโจมตีได้นะครับในช่วงเอฟเฟกต์ของคู่ต่อสู้นะครับหากพวกเขาไม่ประกาศโจมตีใน turn นี้นะครับพวกเขาจะแพ้ในการดวลทันทีนะครับนี่ก็ถือว่าเป็น monster ที่มีพลังโจมตีต้นโคตรเยอะนะครับเยอะที่สุดแล้วก็ว่าได้นะครับและเอฟเฟกต์มันก็โคตรดีเลยนะครับผมแต่อาจจะงงๆนิดนึงนะฮะซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมไม่เคยดูนะครับว่ามันออกมาตอนไหนฉากไหนแล้วก็ภาคไหนนะครับใครที่เคยดูเจ้าตัวนี้ออกโรงมาก็สามารถคอมเมนต์ได้นะว่าเป็นยูกิภาคไหนนะครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ 15 อันดับนะครับ monster ที่มีค่าพลังโจมตีต้นสูงที่สุดนะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าข้อมูลเหล่านี้นะครับผมเราเอามาจากเว็บ Yu-Gi-Oh! Monster with Highest Attack Rank นะครับถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับผมและใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับจัดอันดับคอนเทนต์แบบไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเรานั่งอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับผมถ้าคอมเมนต์ไหนโดนใจเราจะมาทำเป็นคลิปกันเลยทีเดียวนะครับและก่อนจากกันไปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกันด้วยนะครับส่วนใครที่อยากเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับแอดมาได้นะครับ Facebook อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับหรือจะแอดมาตามชื่อที่คุณกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับหรือว่าใครอยากอัปเดตชีวิตประจำวันของผมนะครับว่าแต่ละวันผมทำอะไรบ้างนะก็สามารถมา follow ได้ที่ Instagram ร้าน LasNoChes นะครับลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนกันหรือจะเป็นชื่อที่คุณกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ก็แอดมาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ